<laughs> อะไรนะเขาอ่านโน้ตได้ไงนะ
ดมกลิ่นก็รู้เลย
อ่ามีคนขัดอีกแล้วครับผมเอออีผอผอ เราเราจะตึงใส่เขานะครับโทรมาอะไรตอนนี้ไม่รู้เรื่องรู้ราวโอ้ยผอนี่ โหลครับ อันนี้เป็นของ Korg นะครับทุกคนอ่าปรากฏว่าดาเขาไปเอาของ Korg มาใส่ใช้ได้เฉยเลยของ Roland ใช้ไม่ได้นะครับแต่ของ Korg ใช้ได้ส่วน pedal เท้าของ Roland เราไปใช้กับอะไรมาดูครับผม <laughs> เวลาไม่เหยียบเราก็เล่นคอร์ดธรรมดา อ่าแต่เวลาเหยียบไปไงเหยียบ โอ้ ขอหนึ่งมุก
ครูขามดอะไรกัดเจ็บที่สุดคะ
มด พอพอหุ่นไม่ดีปุ๊บเป็นมดอะไรนะ
มด เอ็กซ์ อาร์
สามสองหนึ่ง ไปไหนมา
ไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
ใครอนุญาต
ครูค่ะ ตอนไหน
ตอนไหน
ครูบอกว่าพักห้านาทีค่ะ
นี่มันหกนาทีแล้ว
ยังค่ะครูเพิ่งปล่อยตอน สิบเมื่อกี้เลยสิบสามสามสาม
นี่
สี่สามสาม
มันมีหลักฐานวะ ครับผมสวัสดีผู้ชมและ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ จบแล้ว เปิดคลิปจะเปิดคลิปแบบตึงๆจบแล้ว อ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel ไปเปิดแล้วก็ไปบ้านใครบ้านเสร็จแล้วเปิดแล้วนี่คลิปนี้เราอยู่กับทีมงาน อะไรวะ
จับ
ทีมนี้เราคลิปนี้เราอยู่กับทีมงานชิงชาบทั่วนะครับผมนี่ได้เดียวก็มา น้องฝนก็ยังอยู่ครับผมยอมยอมแพ้บ่อีหล่ะ เบิ่งความอยากแล้วยอมแพ้บ่ เฮ้ย เฮ้ยยอมจริงเหรอ โอ้ไม่ยอมโอ้ น้องไม่ยอมนะครับถึงเห็นน้องตัวเล็กแบบนี้แต่น้องก็ใจไม่สู้นะครับผม <laughs> วันนี้ทีมงานเรามาครบนะครับนี่โอปอเกรด กระต้องเมื่อวานไปไหนมาตบนะตอบไม่ดีตบนะ
วันอังคารตอนเที่ยงคืนหนูตัวร้อน
ตัวตัวร้อนแล้วไงอาบน้ำน้ำไม่อาบเลยดิโอ้โหดูพวกน้ำไม่อาบเป็นเงี้ยโอ้
วันอังคาร แล้วตื่นเช้ามาแม่ถามว่าไหวไหมหนูบอกว่าน่าจะไหวแม่บอกว่าถ้าไม่ไหวไม่ต้องไปก็ได้หนูง่วงนอนมากหนูเลยนอนต่อ
เว้ยไม่ได้ทีหลังกับเพื่อนมาเราต้องมาเป็นไข้อะไรเป็นโควิดเป็นอะไรเราต้องมาตลอดไม่ได้เออ เออเราอย่าทำตัวเป็นไอเฟสไปเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆไม่มาโอ้โหอ้าวเฟสก็มาเป่าได้บ้างยัง
ได้หมดแล้ว
ได้หมดแล้วไอ้แล้วไอ้ที่หายหายไปเนี่ยไม่ได้ยินเสียงนี่คืออะไร
กูไม่ได้ยิน
โอ้
หนูเป่าค่ะแต่หนูกูไม่ได้ยิน
ครู ครูหูไม่ดี อ้าวผีครับผม อ้าวมือเบสก็มาช่างเบียร์ พี่เมย์ฝั่งนี้ก็วันนี้งานหนักเลยนะครับเสียดอมครับผมเสียดอมกับเสียก้าวครับผม เป็นไงบ้างวันนี้จำเนื้อจำเพลงได้มากขึ้นยัง
ก็ได้
ได้นะเออจำได้แหละแต่ยังไม่แม่นแค่นั้นเองฮะอ่าพี่มินครับผม พี่แพทครับผมแล้วก็พี่อีฟ น้องเจเจ แล้วก็หัวหน้ายินดี happy happy นะครับผมเมื่อวานเขาถาม Happy New Year คืออะไรทำไมได้ถามว่า Happy New Year คืออะไรแปลกพี่โน้ตก็มานะครับผมวันนี้มาในโอ้โหทำไมใส่เสื้อกันหนาวกันหมดเลยวะเนี่ยโฟกัสก็มา แล้วก็กระถินกับเสียปาล์มครับผมโอ้โหวันนี้ทำไมทำไมคุณหล่อครับ
ผมตาบอดครับ
เอ้ยแต่บอกแล้วอ่านโน้ตได้ไง
ผมเก่งครับ
โอ้โห
ดมกลิ่นก็รู้เลย
อะไรนะเขาอ่านโน้ตได้ไงนะ
ดมกลิ่นก็รู้เลย
อ่านโน้ตด้วยกันวิธีการดมกลิ่น โคตรเท่เลยว่ะไหนไหนลองโชว์หน่อยดิอ่านโน้ตดิเอ้ยโน้ตดิเอ้ยโน้ตดิเอ้ย เอ้ยขาพัง โอ้ไม่ได้เลยอ่ามีคนขัดอีกแล้วครับผมเอออีผอผอ เราเราจะตึงใส่เขานะครับโทรมาอะไรตอนนี้ไม่รู้เรื่องรู้ราวโอ้ยผอนี่ โหลครับ โอ้อาทิตย์หน้าคงได้ส่งครับผมทำอยู่ครับทำอยู่ครับผมครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ยี่สิบหกใช่ไหมยี่สิบหกตุลาคมนะครับนะก็เรามาต่อเพลงนี้ครับผมเพลงที่จะประกวดของเราเพลงประกวดของเราปีนี้ชื่อว่าเพลงฝนซาฟ้าใสนะครับนะต้นฉบับของไม่แน่น่าจะเป็นอะไร อ่าวันนี้ก็เด็กๆก็มาครบแล้วก็เราซ้อมกันมาได้แล้วตอนนี้เหลือครึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับอ๋อเหลือยี่สิบนาทีแล้วเมื่อกี้เปิดคลิปกันไปสิบนาทีเปิดคลิปนานเกิน <laughs> ก็เด็กๆเริ่มเข้าที่เข้าทางนะครับนี่เดี๋ยวจะมาให้ดูว่าการเข้าที่เริ่มเข้าที่เข้าทางของพวกเราเป็นยังไงเหลือเก็บรายละเอียดอีกเยอะนะครับนะก็ถ้าจะให้ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็เพลงนี้ได้สัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ถือว่าได้เยอะมากๆนะครับแล้วก็เหลืออีกเยอะแล้วก็ความไพเราะบ้างแล้วก็เหลือกำจัด noise กำจัดเสียงที่ไม่จำเป็นกำจัดเสียงเพี้ยนบ้างแล้วก็เติมลูกเล่นให้แต่ละลายแต่ละเครื่องบ้างนะซึ่งตอนนี้ต่อแค่แบบเอาแข็งทื่อเลยเอาให้เล่นจบเพลงแล้วก็ พยายามปรับเสียงให้ หายเพี้ยนมากที่สุดแค่นี้ก็พอนะครับนะเป็นไงเบสกับกีตาร์
ผมมีของดีด้วยครู
เฮ้ยอะไรครับ
นี่ไง
เอ้ยลืมรีวิวโอ้โหอ่ะอันดับแรกก่อนนี่ครับทุกคนเรามี pedal หรือว่าอ่า sustain เท้าของ Roland นะครับอันนี้เอาไว้เหยียบเพื่อให้เสียงมันยาวนะแล้วก็เราก็ซื้อคีย์บอร์ด Roland มาใหม่นี่คีย์บอร์ด Roland ของเราเป็นไงใช้ดีไหมลูก เอ็กซ์ พี เอส สิบ แล้วก็พอเราเสียบกับ pedal เท้ามันใช้ได้ไหม
มันมันเหยียบแล้วมันไม่ไอ้นี่อะค่ะ
เสียงเหมือนกันเลย
อ๋อพอพอเหยียบแล้วเสียงยาวแต่ไม่เหยียบแล้วเสียงสั้นเอ้ยไม่ใช่
พอเหยียบแล้วเสียงสั้น
พอเหยียบแล้วเสียงสั้นพอไม่เหยียบแล้วเสียงยาว
พอปล่อยแล้วแบบยาว
แสดงว่ามันใช้ไม่ได้ เราก็เลยเอาอะไรมาใช้เนี่ย <laughs> อันนี้เป็นของ Korg นะครับทุกคนเรามีคีย์บอร์ด Korg ด้วยก็ของ Korg ก็คือไอของไอตัวนี้นะครับ ซื้อมาใส่ตัวนี้อ่าปรากฏว่าดาเขาไปเอาของ Korg มาใส่ใช้ได้เฉยเลย เออของ Roland ใช้ไม่ได้นะครับแต่ของ Korg ใช้ได้ก็คือใช้ปกตินะครับหมายถึงว่าถ้าเหยียบอ่าถ้าไม่เหยียบแบบนี้ นี่คือไม่เหยียบแต่ถ้าเหยียบ ปั๊บ แหมเห็นไหม เสียงมันจะยาวขึ้นปั๊บพอปล่อยเสียงมันก็สั้นเอาของ Korg มาใช้กับ Roland ได้นะครับทุกคนแต่ของ Roland ใช้กับ Roland ไม่ได้ เฮ้อชีวิต ส่วน pedal เท้าของ Roland เราไปใช้กับอะไรมาดูครับผม <laughs> อ้าวเนื่องจาก footswitch ของไอ Fender ตู้นี้มันหายนะครับจริงๆมันไม่หายหรอกมันอยู่แถวนี้แหละหาไม่เจอเอง นะไม่รู้อยู่ไหนนะครับเราก็เลยยืมของ คีย์บอร์ด Roland มาใช้ก่อนนะครับนี่ อันนี้ไม่ได้ใช้เพื่อให้เสียงมันยาวมันเป็น sustain นะครับเอาใช้ footswitch ครับผม นะเพราะว่าตู้กีตาร์ของ Fender เนี่ยเขามีเอฟเฟกต์มีช่องที่เป็นเอฟเฟกต์ถ้าเกิดว่าเราจะมัวจะกด ปิดกดปิดตัวนี้มันมันจะเสียเวลานะครับก็เลยอ่ะให้พี่เมย์ใช้เป็นตัวนี้แทนเพราะว่าเสียงแตกเราไม่ค่อยได้ใช้เนาะเราใช้แค่นิดเดียวในเสียงแตกนะเราก็เลยขอใช้ footswitch ตัวนี้มาแทนนะครับนะอ่ะลองเหยียบไม่เหยียบก่อนเวลาไม่เหยียบเราก็เล่นคอร์ดธรรมดา เออเออดีดคอร์ดใสๆนะลูกโชว์หน่อย อ่าแต่เวลาเหยียบไปไงเหยียบ ตึ๊ง โอ้ อ๋อนี่ครับผมก็ใช้แทน footswitch ไปชั่วคราวก่อนนะครับถ้าเหยียบแล้วมันจะเป็นเสียงแตกอ่าถ้าเหยียบแล้วเป็นของชั้นนั้นนี้ถ้าไม่เหยียบเป็นของชั้นนั้นนี้อะไรประมาณนี้นะพวกคุณมีความพิเศษอะไรที่จะโชว์อีกไหมครับขอหนึ่งมุกโอ้โหเจ้าแม่มุกเลยเนี่ยสามสองหนึ่ง
ไม่มี
แย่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 สู้เสียปามก็ไม่ได้ <laughs> อ่ะเดี๋ยวนึกมุกออกเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวค่อยเล่นตอนเลิกแล้วกันเนาะตอนปิดคลิปตอนนี้เราจะมาซ้อมก่อนอ่ะมาดูกันนะครับสำหรับการซ้อมของเราวันนี้จะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเราจะแก้ท่อนไอ้ท่อนโซโล่ก่อนนะครับทุกคนวันนี้โซโล่เราต้องมีพลังนะครับโซโล่ต้องมีพลังแล้วก็จบต้องดีเพราะว่าท่อนขึ้นหมูว่ามันโอเคแล้วแหละท่อนขึ้นพอได้แล้วนะเหลือประสบการณ์ที่พวกเขาจะเข้าใจในเนื้อเพลงก็ ก่อนนะครับท่อนโซโล่มา one two หนึ่งสองไป
ฝนตกลงมาน้ำบ่อทั่วไป ไหล กบเขียดก็ร้องดัง ไกล
เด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 ินแชโตเตเดเดเทดึม ดือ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 ทืมควิงไปเอามาก่อนเคย one two three ก่อนเคยสัญญารักกัน เดี๋ยวนี้สัมพันธ์นั้นไกล ไป อะไรนะ
ผลไม้อะไรเรียนเก่งคะ
ผลไม้อะไรเรียนเก่ง
อุ้ยเก้า
ผลไม้เกรดเอ ใช่ไหม
ค่ะ
ครูรู้ได้ไงรู้ไหม
เก้า
ไอ้ก้าวบอก เฮ้ยเดี๋ยว ตอนซ้อมแม่งเล่นมุกได้เลยเหรอวะ คุณไม่ตั้งใจซ้อมเนี่ยคุณเป็นคนแบบนี้เออเดี๋ยวน้องๆเขาเอาไปเป็นเป็นเป็นแบบอย่างยุ่งเลย อ่าเม็ดนี้ปั๊มปั๊มปั๊มป้าเม็ดนี้ยาวเม็ดเดียว ไม่ใช่ปั๊มปั๊มปั๊มปั๊บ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 นะมันคือการ ปั๊มปั๊มปั๊มปาปั๊บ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 ปั๊ม ก่อนเคยสามสี่ก่อนเคยสัญญารักกัน
เดี๋ยวนี้สัมพันธ์นั้นไกล ลิบลิว ฝนตกลงมาน้ำมาทั่วไป ไหลเจิงบึงนอง
อ่ะโอเควันนี้ก็ถือว่าเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับเหลืออีกประมาณยี่สิบ ยี่สิบกว่าวันที่เราเราจะประกวดแมตช์แรกหมูว่าปีนี้พร้อมกับปีที่แล้วปีที่แล้วเรามัวแต่เสียเวลาไปกับการฝึกเด็กใหม่มามาเติมวงอยู่อะไรเงี้ยแล้วก็มัวผิดนู่นผิดนี่แก้ไขปีนี้เราไปไวมากวันนี้เป็นวันที่เท่าไหร่นะที่สี่ที่เราต่อเพลงอ่ะเป็นวันที่สี่ที่เริ่มต่อเพลงนะถือว่าไปไวนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต่อเพลงเร็วนะครับเดี๋ยวมาดูกันพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณอาคุณหมูขอโทษทีคุณหมูจำชื่อจริงไม่ได้เพราะว่าหนึ่งปีเราจะติดต่อกับท่านแค่ครั้งเดียวท่านก็จะสนับสนุนเรามาตลอดแล้วเราไม่ใช่เงินก้อนเล็กๆนะครับเมื่อวานนี้มีพี่เม้ง เอฟ ซี จากกรุงเทพนะครับซื้อ เค เอฟ ซี ให้พวกเราแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งที่ใช้ชื่อชื่อเฟซว่ากูแชร์นะครับกูแชร์จำไม่ได้ก็คือเขาสนับสนุนมาตลอดนะขออภัยจริงๆคุณหมูเนี่ยสะเพร่าเรื่องนี้แหละจำชื่อคนไม่ค่อยได้เมื่อวานสนับสนุนอ่าวงตีลูกทุ่งเรามา สี่พัน บาทครับผม โอ้ขอบคุณครับขอบคุณมากๆขอบคุณจริงๆก็คือพี่เขาสนับสนุนทุกครั้ง เมื่อไหร่ที่เราเรียกระดมทุนพี่เขาจะต้องแบบไม่ต่ำกว่าหมื่นนะทุกครั้งต้องไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับนะแล้วก็พี่เขาเป็นแฟนคลับตัวตัวยงในทั้งในแฟนเพจแล้วก็ทั้งใน YouTube ด้วยนะครับขอบพระคุณมากจริงแล้วก็อีกหลายๆท่านนะครับที่ที่มาช่วยคอมเมนต์ให้กำลังใจนะครับอันนี้วันนี้สำคัญเลยนะเวลาดูคลิปแล้วคอมเมนต์ให้กำลังใจหรือไม่ก็แนะนำคุณหมูมาว่าเอ้ยคุณหมูควรทำอย่างนู้นอย่างนี้โดยที่ไม่ไม่ติอะไรพร่ำเพรื่อนะครับบางทีเด็กนั่งคอเอียงอย่างเงี้ยอันนี้เป็นหน้าที่เราเองเราเห็นหมดแหละเด็กบางคนนั่งเป่าแล้วคอเอียงจะไหลลงเก้าอี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย เออทั้งทั้งที่คนอื่นเนี่ยอย่างเงี้ยเขานั่งตัวตรงกันเอออันนี้เราก็เป็นหน้าที่ของเราเองที่จะต้องตำหนิเด็กแล้วก็ปรับปรุงนะครับอ่ะหรือไม่ก็มือกลองจะเอาหัวมงกลองอย่างเดียวอะไรเงี้ย อันนี้เป็นหน้าที่ครูหมูนะครับหรือไม่ก็บางคนมาตีแล้วเศร้าตลอดเลยเออโดนแม่ด่ามาจากบ้านอะไรเป็นหน้าที่เราที่ต้องปรับปรุงเขาเนาะยังไงก็ขอบคุณทุกท่านที่ช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะครับอ่ะโอเคเอาแค่นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ขอหนึ่งมุก
ครูขามดอะไรกัดเจ็บที่สุดคะ
มด โอ้โหเก้าเก้าเก้ามดอะไรมดอะไรมดอะไร
พรุ่งนี้ก้าวก็ไม่ทัน
มินมดอะไร
ไม่ทันไม่มีใครทัน
แพท โอ้โห
หมดไฟ
มดมดคันไฟ
ใช่ ใช่ค่ะ
โอ้โหไม่ได้ เมต้องเมแล้วแหละ
หนูไม่ทันครู
ไม่ โอ้โหเบียร์อ่ะจอมเจ้าพ่อมุกแป๊กตอบเข้ามา
อ๋อ ไม่รู้
ไม่รู้โอ้โหใครทันโอ้โหนี่ต้องต้องไบรท์อย่างปาล์ม ต้องท่านปาล์มแล้วแหละท่านปาล์มครับว่าไงครับ
มด X Super One ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ก่อน มาเยี่ยมห้องนี้ก่อน มาเยี่ยมห้องนี้ก่อน อะไรวะ เนี่ยเนี่ยเป็นเป็นอย่างเงี้ยเมื่อกี้ผอ.นำทีมคุณครูมาตรวจเยี่ยมทุกห้องเพื่อเตรียมความพร้อมต้อนรับเขตพรุ่งนี้นะครับเขาไม่เข้าห้องเราครับผม ศูนย์ อ่ะยอกคือเขารู้แล้วแหละนะเขารู้แล้วว่าห้องเราอาจจะไม่มีความพร้อมอะไรหรอกเขาเลยไม่เข้านะครับเมื่อกี้คาอยู่ที่ปาล์มปาล์มปาล์มรู้ไหมลูก
รู้
มดอะไร
มด เอ็กซ์ ซูเปอร์วันครับ
โอ้โห ถูกไหมมด เอ็กซ์ วัน
ใช่ไม่ถูก
ไม่ถูกคิดว่าอะไร
มด เอ็กซ์ แอล ค่ะ
อ๋อปกติมด X มด X เฉยๆนี่มด L หรือมด X เฉยๆนี่ครับหุ่นดีๆพอพอหุ่นไม่ดีปุ๊บเป็นมดอะไรนะ
มด เอ็กซ์ แอล
คุณคุณรู้ไหมคุณรู้ไหม มดอะไร ไม่รู้โอ้โห แย่เลยเฉลยเฉลยมดมดอะไรนะมดอะไรกัดเจ็บที่สุด
มดทรยิตค่ะ
มดทรยิตคือ
มิตรทรยศ
อุ้ยเน้นเน้นเน้นเลยมดทรยิตคือ
มิตรทรยศค่ะ
โอ้ย เอ้ยกลับบ้านเว้ยกลับบ้านเว้ยหัวหน้าบอก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ ขอบคุณค่ะคุณครู ครูไปดูหนังไหมคะ
ฮะ
ไปดูหนังไหมคะ
เคยดูแล้ว นี่หนังไม่ใช่หนังธรรมดาหนังไหม้ด้วยนี่ <laughs> นี่ทุกคนมือคุณหมูที่โดนไฟลวกไฟสีระเบิดใส่ตอนนั้นก็ตอนนี้เริ่มแห้งแล้วนะครับเริ่มแห้งตกสะเก็ด แต่ก็ยังแสบอยู่เพราะว่าเส้นเอ็นข้างในมันมันโดนทำลาย
หนูไปดูหนังไอ้สัปเหร่อมา
เหรอเป็นไงบ้าง
ตอนหนู สนุกค่ะหนูอ่ะตอน <laughs> มันจะมีฉากหนึ่งตอนขับรถอ่ะแล้วผีไปเข้ามานั่งข้างหลัง
เอา
แล้วหนูก็ขับรถแล้วหนูก็กลัวผีไปเข้ามานั่งข้างหลังแล้วหนูก็ปิดกระจกลง
พูดไปหัวเราะไป อ๋อ
ตอนท้ายดีนี่ ไอ้ดีมัน
อ๋อไปดูกับยินดีมา
อย่านะ
ไปดูด้วยกันมาใช่ไหม
ใช่ค่ะสนุกมาก
ไอ้ดีมันร้องไห้
เศร้ามากเลยครู
<laughs> อ๋อซึ้งเอ้ยเป็นธรรมดามันเรื่องปกติ
เออไอ้นี่
ร้องไห้
แล้วมันร้องหนักด้วยอะไรอ่ะ
เขาบอกหัวเราะสุดร้องก็ร้องสุดเออหนังเรื่องนี้
เลิกซ้อมแล้วค่ะ
มาตอนเลิกซ้อมพรุ่งนี้พรุ่งนี้พาเข้ามานี่มากี่โมงครับ
ได้เลย โรงเรียนแรกเก้าโมง
ไม่เขาไปห้องอื่นก่อนไงแล้วเราสักสิบโมงเราก็ทัน
เออ
ใช่ ก็ครึ่งวันใช่ไหม หรือสอง
สองชั่วโมง
ทันทันทัน
ได้ไหม
ได้ครับ ได้ได้ได้
ถ้าได้ก็เอาพรุ่งนี้มาแต่เช้า
พรุ่งนี้งั้นพรุ่งนี้มาเร็วๆหน่อยเก้าโมงครึ่งไป
ผมมาแปดโมงเลยนะ
ก้าวเวลาที่พ่อบอกก้าวก็พยายามทำหน้าพ่อไม่กินข้าวเลยเหรอ
ผมแย่งก่อน
ทำไมผอมขนาดนี้ก้าว
นะได้ได้ครับพรุ่งนี้เชิญเข้ามาก็คือเดินสุยมาก็ได้ครับ ถ้าเชิญก็ตั้งใจเกินไป อันนี้นักร้องใหม่ อยู่ปหก
อ๋อนี่ใช่ไหม น้ำเสียงได้ใช่ไหม
น้ำเสียงได้
เออ
แต่คีย์ไม่ได้ วันนี้ปรับนักร้องทั้งวัน
ดา เป็นไง
จะตกกระป๋องปีนี้ให้ไปเป็นหลักอยู่คีย์บอร์ดเพราะว่าคีย์บอร์ดออกแบบคีย์บอร์ดให้ยาก
ก้าวต้องกินข้าวนะเนี่ยขอบคุณมาก
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณ
หนูช่วย ไปดูหนังดีกว่า
กลับกี่โมงห้าโมงเหมือนเดิม
โอ้เออ
กระถินกระถินกลับ
หนูมีบัตรส่วนลดด้วย
คัดคัด
อ้าวอย่าหัวเราะนะเงียบ อ้าวตึงสามสองหนึ่งตึง เฮ้ยอย่าหลุดขำดิโอ้ ตึงตึงเปิดคลิปแบบตึงตึง
เอาไปเอาไปไป สามสองหนึ่ง ยืดทำไมวะ เฮ้ย สามสองหนึ่ง
อ่ะอ่ะสมเดี๋ยวเราจะได้ตึงนะสมมุติเหตุการณ์ว่า ตาย สามสองหนึ่ง มาแล้วมันมาแล้ว เงียบไปเงียบไปตึงไว้ ไปไหนมา
ไปเข้าห้องน้ำมาค่ะ
ใครอนุญาต
ครูค่ะ
ตอนไหน
ตอนไหน
ครูบอกว่าพักห้านาทีค่ะ
นี่มันหกนาทีแล้ว
ยังค่ะครูเพิ่งปล่อยตอน สิบเมื่อกี้เลยสิบสามสามสาม
มันมีหลักฐาน
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดพี่ยี่สิบเจ็ด
มาอยู่ตรงนี้มาอยู่ตรงนี้
หกนาทีแล้วหก
มาอยู่ตรงนี้
ตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้ตรงนี้นี่ว่างๆนี่
อุ้ยอย่ายืด
สามสองหนึ่ง หน้าบึ้งหน้าบึ้ง ครับผมสด ไม่ได้เปิดที่นี่สามสองเงียบสามสองหนึ่ง ครับผมสวัสดีผู้ชมเลยสิบท่าน จบแล้ว เปิดคลิปจะเปิดคลิปแบบตึงๆจบแล้ว อ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เปิดแล้วก็ไป เสร็จแล้วเปิดแล้วนี่